สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับพ่อกับปานคนอ้วน หรือว่าคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะ <laughs> เป็นได้ไดบรรยากาศช่วงนี้เนาะเออฝนตกฝนตกเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยเออไปไสยามนี่ปั้งฝนฟ้าต้องระมัดระวังนะ เวลาที่เฮาลงคลิปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ตามก็ได้ก็ดี ต้องระมัดระวังเรื่องฟ้าเรื่องฝน หรือว่าสิเดินทางไปหั่นไปนี่ ไปนี่ไปนั่นก็ต้องระมัดระวังนะช่วงแรกๆมันจะเป็นฝนฝนจะแห้งนะนะฝนให้แต่ว่าพอเข้าไปสู่กลางฤดูฝนแล้วมันก็สิไคลๆดอกอาจสิมีแค่ฝนลิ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 นนะอ่าทีนี้เรามาพูดกันว่าทำไมอ่าเวลาที่ออกมาคุยมาอย่างนี้ครีเอเตอร์หลายๆท่านครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่านะหรือว่ามือที่ยังบ่ผ่านที่ยังบ่เป็นกระบี่มือหนึ่ง <laughs> แบบคุณตาวิถีไทยนี่นะผู้ติดตามก็แค่ แปดพัน กว่าคนเองอ่ายังไม่ผ่านยังไม่ผ่านเรียวยังไม่ผ่านสตรีมนะแต่ว่าโบนัสนี่อ่าได้แล้วล่ะโบนัสนี่แต่ว่าได้นิดแต่ว่ายังบ่ได้เห็นเรื่องของการลงภาพนะจริงๆธรรมดามันนี่การที่สิได้เกี่ยวกับโบนัสนี่มันต้องลงภาพเป็นร้อยๆเป็นพันๆภาพที่คุณตาวิถีไทยคิดไว้นะแต่อันนี้เขาลงเล่นๆลงภาพเดียวสองภาพแต่ภาพอาหารภาพธรรมชาติไปนี่เออบ่ได้ลงจริงจังคือเขาลงเป็นพันๆภาพเป็นร้อยๆภาพเลยนี่อ่ามันน่าจะมีสักสักภาพแหละที่ถูกตาของ Facebook นะส่งเข้ามาให้ในเรื่องของอ่าโบนัสเรียวไม่ต้องไปอ่าเรียวเนี่ยก็ลงไปเรื่อยๆนะยังบ่ผ่านถึงจะผ่าน ห้าพัน คนแล้วแต่ถ้าไม่ได้ถูกรับเชิญมันก็บ่มีการสร้างรายได้นะสตรีมถึงแม้จะถึงครบหกสิบเอ่อ หกหมื่น นาทีแล้วแต่ถ้าหากว่ายังอ่าเขาเรียกว่าเห็นบ่ถือกฎเพิ่นว่าง่ายๆไปอาจสิมีเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์หรือว่าคลิปวิดีโอที่มีความเป็นตัวเองไม่อย่างเกาะเขาเรียกว่าไอ้ต้นฉบับน้อยเป็นว่า ต้นฉบับน้อยเนี่ยก็คือไปเอาคลิปวิดีโอเขามาแล้วก็มาลงนะบางคนเขาบอกทำได้ไหมทำได้เขามาแปลงเขามาใส่นั่นใส่นี่มา อ่ามา ครีเอเตอร์หลายๆท่านก็บอกว่าไปเอาภาพเอา วิดีโออะไรเขามานี่ก็มาดัดมาแปลงมาอย่างก็ได้อยู่แต่ว่าอย่าทำบ่อยถึงว่ามันเป็น คลิปต้นฉบับน้อยต้นฉบับคือสร้างเองเนาะบ่ค่อยดี คือดีๆก็คือสร้างเองทำเองนั่นแหละดีมากดีที่สุดมันบ่ถึกมันบ่ไปเอามันสิมีบ่มีปัญหาเรื่องการไปเอาคลิปเขามาเพื่อมาสร้างในช่องของตัวเองเนาะ ก็บ่ค่อยเหมาะปานใดอืมทีนี้เรามาพูดถึงว่าแล้ว เราจะทำอย่างไรดีล่ะ คลิปวิดีโอของเราถึงจะมีคนดู เอ ไอ ถึงจะดันให้ถึงพัน ถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านเนาะ <laughs> ถ้าถามคุณตาวิถีไทยหรือว่าปานคนอ้วนก็บอก เออ พยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็น่าจะอยู่ที่นั่นเนาะ
ไม่เคยอยู่ที่นั่น
แต่ ก่อนที่จะถึงความสำเร็จนี่มันเกิดความปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่าง นะความท้อก็จะเกิดขึ้นมา
ความพยายาม
ลงไปแล้วทำไมไม่มีคนดู ไม่มีคนชมเพราะอะไร
ความไม่พยายาม
ปานคนอ้วนเข้าไปเบิ่งครีเอเตอร์ท่านหนึ่งเนาะ อ่าก็เป็นเรื่องที่ดีเพื่อนก็บอกว่าแนะนำเพื่อนก็แนะนำว่าคลิปวิดีโอที่หลายๆคนลงไปนี่บางที่ก็ถ่ายไปด้วยความรวดเร็วถ่ายไป มามาพี่น้องมาดูบรรยากาศท้องฟ้าเอ่อน้ำบกทะเล กวาดกล้องไปเร็วๆ มันมองบ่เห็นแหละว่า ต้องเห็นช้าๆค่อยๆเคลื่อนภาพ อ่าภาพมันไม่หายไปไหนหรอกว่าค่อยๆเคลื่อนภาพอันเป็นการแนะนำที่ดีมาก ต่อไป คลิปวิดีโอที่ปานคนอ้วนเห็นกสิค่อยๆเคลื่อนไปค่อยๆภาพสโลว์ <laughs> อย่าเอาไปเร็วหลายนะอ่า ทีนี้ถ้าเราเกิดความท้อขึ้นมาจะทำยังไง เกิดความท้อขึ้นมาก็ไปหา คลิปคนที่เขา กำลังสร้าง ตัวตนแรกๆเห็นไหม คลิปที่เขาดังๆอย่าไปเบิ่ง ไปเบิ่งคลิปที่คนกำลังแบบมีสิบคน ผู้ติดตามห้าคนสิบคนแบบนี้ <laughs> แล้วมันสิเกิดแรงบันดาลใจโอ้เห็นบอกเขาห้าคนเขาก็ยังทำได้อันนี้เราเป็นพันคนสองพันคนจะเริ่มท้อแล้วเหรออ่ะ มาเอามาเอามาใส่ตัวเองว่าเออ ขนาดเขาสิบคนยี่สิบคน ชม เขาก็ยังทำไปเรื่อยๆเพื่อความสนุกสนานเพื่อสร้างมิตรสัมพันธ์ในระหว่างเพื่อนเห็นไหมเพื่อนก็ยังทักทายมา คนเข้านี่ ถึงแม้นว่าโลกสมัยก่อนเนาะมานั่งคุยกัน หนึ่งเข่าเป่าไพ่ตอนเช้าตอนแลงจี้เม็ดมะขามคุยกันสมัยกี้สมัยตะกี้ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวนี้มันต้องต่างฝ่ายต่างไปหาครอบครัวนั่นก็ไปหากินอยู่จังหวัดนี่ครอบครัวนี่ก็ไปหากินจังหวัดนั่น เพื่อนที่เรียนอยู่สมัยป หก หลายๆคนที่ดู เออสมัยป หก บางคนก็ไปเป็นนักบวชไปเป็นพระสงฆ์ บางคนก็ไปทำงานต่างจังหวัดปีนึงจึงกลับมา ได้เห็นเพื่อนๆทาง YouTube เพื่อนๆทาง Facebook เออทักทายเข้ามายังไงสวัสดีกดไลค์กดแชร์ให้เห็นเพื่อนๆเขา เห็นนั่นเห็นนี่ทำกิจกรรม ทำนั่นทำนี่ก็ยังได้มองเห็น นี่คือเป็นโลกยุคใหม่สมัยใหม่นะส่วนรายได้นะก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่ายุคสี่ เทคโนโลยีนะ สี่จุดศูนย์ ว่าง่ายๆนะ สร้างแรงบันดาลใจโดยการทำไปเรื่อยๆเพื่อที่เราจะได้มี มิตรสัมพันธ์กับเพื่อนๆของเราที่อยู่ต่างจังหวัด ปีสองปีกับบางทีก็กบกลับมาก็มีนะ มาเห็นกันหรือว่าเห็นกันอยู่ตรงบริเวณ Facebook นี่ก็ทักทายเป็นยังไงบ้างสบายดีนั่นนี่นี่นั่นก็ยังดีนะช่วงว่างๆก็มากด ทักทายกันในเฟซในอะไรเนาะ เอา สร้างแรงบันดาลใจท้อได้แต่อย่าถอย ครับท่านผู้ชม